8 Infinity 8 วางถูกที่นำพาแต่ความโชคดีมาให้ค่ะ เลข 8 ประกบเลข 2 เป็นชุดเลขตระกูลหงส์ประกบเลข 7 เป็นชุดเลขมังกร ถ้าประกบเลข 9 จะหมายถึงแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนค้ำคูณ แต่ถ้าประกบเลข 1 มีโอกาสถูกหักหลังถูกโกงถูกเอาเปรียบ ประกบเลข 3 ชีวิตมีแต่เรื่องวุ่นวายเข้ามา ประกบเลข 4 เงินไม่ค่อยเข้า มีแต่ปัญหาที่เข้ามา ประกบเลข 5 ตำแหน่งงานไม่ขึ้น ประกบเลข 6 อันนี้แย่แน่ๆค่ะ เพราะ 6 หมายถึงเงินและความสุข 8 ประกบเลข 6 มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ใครมีเลข 8 ใน 7 ตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือ เลขที่บ้านหรือเลขที่รถบ้างเอ่ย วันนี้ใช้ความลับของยันนำโชคเป็นตัวช่วยค่ะ ถ้าวันนี้ติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเพราะมีพลังงานของเลข 8 นะคะ แนะนำใช้ยันนำโชคเป็นการแก้ฮวงจุ้ยนะคะ ซึ่งยันนำโชคนี้เป็นชุดเลขมหามงคลแห่งโชคลาภซึ่งเลข 8 นะคะ ถ้าวันนี้เราใช้ถูกที่เขาก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้เรานะคะ เหมือนที่บริเวณหางซิปของกระเป๋าสตางค์นะคะ จะมี 8228 8998 และ 8778 เป็นชุดเลขที่มีความหมายหนุนการเงินเงินก้อนใหญ่นะคะ และเสริมในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ใครสนใจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขรุ่นนี้ 999 บาทนะคะ จัดส่งไปพร้อมเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินนะคะ